สวัสดีนะคะเพื่อนๆมื้อนี้จ้ะนี่นี่ parcel parcel มาแล้ว แต่ว่าร้านใดเด้อนี่เด้อเบิ่งเอา มันมีหลายโพดนะคะ แต่ว่าของไผเป็นของไผล่ะจำบ่ได้แล้ว จ่ายเงินอย่างเดียวนะจ๊ะ จักสั่งอีหยังแหน่ดอกจ้ะพี่น้องจำบ่ได้แล้ว เดี๋ยวมาเปิดให้เบิ่งค่ะมันมีมาสองกล่องค่ะนี่มีแฮปเบรกเอิ้นพักเบรกชั่วโมงนี้มันก็ได้มานะคะ โอ้พี่น้อง ผักนะคะเนาะตำลึงนะคะเพื่อนๆยอดตำลึงสวยจริงๆค่ะสิบปอนด์พี่น้อง จากร้านน้องไก่เด้อค่ะเด้อเบิ่งค่ะพี่น้อง โหนั่นสิบอกเลย สุดยอดมากเลยเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆมากหลาย แล้วก็นั่นก็สั่ง อันนี้เขาก็สิเฮ็ดเป็นอันนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็สั่งถั่วฝักยาวนะคะเพื่อนๆสอง กิโลค่ะ ถั่วฝักยาวค่ะปลูกเอง <gasps> พี่น้องจะเป็นงามคักซะจ้ะเบิ่ง ปื๊ดมาดูกันค่ะ งามคักค่ะพี่น้อง ได้ยอดตำลึงกับอันนี้ป๊าด ขอบคุณหลายๆค่ะ แบบสดๆจากสวนค่ะ โอ้ถั่วฝักยาวนะคะสดๆเลยค่ะ เบิ่งเด็ดหอดขวนมาให้พี่น้อง อุ้ย เพิ่นเก็บมาโอ้จ้าพี่น้องสองกิโลค่ะเบิ่งสองกิโลเลย สองกิโลค่ะพี่น้องป๊าด ถั่วปลูกอยู่ในอังกฤษได้เนาะค่ะเนาะถั่วพันธุ์เนี่ย แล้วก็มาดูตำลึงนะคะเพื่อนๆ งามคักงามแน่พี่น้อง เบิ่งค่ะ ยอดผักตำลึงนะคะ อันนี้แค่สิบปอนด์ค่ะ ครึ่งกิโลเด้อจ้ะเด้อเบิ่งนั่นเจเบิ่งงามคักงามแน่พี่น้อง ป๊าดปัดปัดปัด ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ